สวัสดียามมื้อเช้าค่ะพี่น้องมื้อนี้จะพาพี่น้องไปเลาะบ้านเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ของเฮาเนาะ วันนี้ที่จะไป แล้วก็มีบวบค่ะพี่น้อง
ผู้บวบกินยอดบ่แซ่บคือให้ดอกหนู
หืม
พอมานึ่งกินก็บ่เบิด
ยอดกระแซบหน่วยกระแซบ
หัวต้นยอดเอาไปวัดก็บ่มีผู้กิน
พี่น้อง ไปค่ะ
ผู้กินหน่วยมันบ่ได้
เดี๋ยวเฮาไปเลาะเบิ่งเนาะ
มึงอยากก็เด็ดกินเด้อ
ว่าจะ
ยินบ่
ฮะ
ถ้ามึงอยากมึงก็หาเด็ดเอา
เออ
ม่วนพุ่นละม่วนนี่ให้กินหน่วยมัน
ไปค่ะพี่น้อง ไปรอบ้านกันเนาะ หาค่าชูรสหาค่าน้ำปลาค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งว่าเฮาจะ มีคนอยากได้ปลาของเฮาบ่เนาะ ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย มามาเบิ่งบ่มื้อนี้ เบิ่งบ่บวบก็มีได้ปลาก็มี แม่ใหญ่ บ่เบิ่งบ่ปลามามามาเบิ่งน้ำหลานแหน่
นี่หานางในถุงซื้อน้ำหลัง
ปลากับบวบแม่มาเบิ่งมา เอาบ่เอาก็บ่ได้ว่ามาเบิ่งซื่อๆก็ได้มามามาเบิ่ง
โอ้ปลาซ้อนมาเบิ่งแม่แม่มีแต่งาม
เออ มาเบิ่งมาเบิ่งมีแต่ตัวงามๆ
ถุงจะบาทค่ะ
สี่สิบเอื้อย บวบก็มีแต่งามๆมื้อนี้
อ่ะวัวไม่ใส่คืองามจัง
บวบพ่อใหญ่พ่อใหญ่ให้มาเลาะให้ก็เลยมาเลาะมีแต่งามๆเด้มื้อนี้
โอ้ โอ้ โอ้ถุงเท่าไหร่ล่ะนั่น
ถุงละซาว
โอ้
บวบซาวปลาสี่สิบแม่
หกสิบหกสิบได้ละ
เออเออ
เดี๋ยวเอาไปก่อนเดี๋ยวอ่านที่หลัง
นั่นละ เออเออบ่เป็นหยังปลาคอแม่สี่สิบพอซื้อขนาด
นี่บ่สี่สิบ
เออ สี่สิบ
ป้าเวทบ่นาง
ปลาเบ็ดแม่
โอ้บ่ซื้อนะเนาะปลาสี่สิบบาทอืม
ก็พอซื้อแล้วเนาะเออ
แม่แม่
เออเออ
บอกว่าเราซื้ออยู่หมู่บ้านนั่น
เออ
อันเดี๋ยวจังค่อยแลกเงินให้นะนางเด้อ
เออเออเออบ่เป็นหยัง
สองโต
เงินหน่อยบ่มียังว่าสิไปหาแลกอยู่
อ่า แกงปลากับข้าวเช้าพี่น้อง ปลาสุกแล้วมั้งเนี่ยยายหลอดว่า น่าจะสุกแล้วล่ะอัน ทำหลายๆอย่างในอันเวลาเดียวกันเนาะพี่น้อง ที่จริงเพิ่นก็จะปรุงแล้วล่ะเนาะแต่ว่ายายหลอดบ่ทันได้ปรุง เอาตามยากเนาะพี่น้องเนาะงานเฮาหลาย นี่มื้อนี้จะแกงปลาช่อนใส่บวบ โอ้บวบก็หลายปลาช่อนก็หลาย <laughs> หม้อบักใหญ่เลยกะบ่ถูกเนาะค่ะเนาะ กะบ่ถูก อ่ะหลายก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะกินบ่เบิดก็กินคาบหน้ากินหลายคาบเอา กะบ่ถูกเนาะค่ะเนาะ บ่ทันได้ปรุงเลยค่ะ ข้างหม้อให้ปลาสุกแล้วอั่นก็ไปเฮ็ดอย่างอื่นอยู่เนาะค่ะเนาะเฮ็ดหลายอย่างเวลาเดียวกันมันเลยบ่ทันได้แล้ว แซ่บคือเก่าล่ะเนาะค่ะเนาะ พอดีรอบวบสุกพอดี อันนี้คือผงชูรสกับรสดีเด้อพี่น้องบ่แม่นมีแต่ผงชูรสเด้อค่ะรสดีนำเนาะ
เอาพ่อหนูปลาแห้ง
เติมน้ำปลาร้าหน่อยค่ะ สุกแล้วค่ะ แกงบวบใส่ปลาของเรา ชิมมันก่อนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ตำถั่วค่ะตำถั่วกับทอดปลาแห้ง กับแกงปลาเนาะพี่น้องมีแต่เมนูปลาค่ะ นัวอยู่แต่ว่าบ่คักปานใดเดี๋ยวใส่น้ำปลาจักหน่อยเนาะ เพราะว่าปลา ปลาร้าก็ใส่หลายแล้วเนาะค่ะเนาะ กล้ารสเนาะพี่น้องเนาะจักหน่อย ไปค่ะไปกินข้าวนำกัน แซ่บๆนะคะเนาะ เปื่อยแล้วค่ะเพราะว่าปลา <laughs> ปลาเพิ่นอันนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะปลาเพิ่นใส่ก่อน ไปค่ะไปกินข้าวนำกันกับยายหลอด นะคะ กับข้าวของเฮาเนาะ แกงปลาค่ะแกงปลาตำถั่ว กับทอดปลาแห้งพี่น้อง ปลาช่อนที่ยายหลอดตากไว้นั่นแหละค่ะเนาะ มาค่ะมากินข้าวนำกันเนาะแซ่บๆนะ แกงหวานหวานเลยค่ะบวบ บวบใหม่ๆเนาะ อืม มาค่ะมากินข้าวนำกัน มาค่ะกินข้าวนำกันแซ่บๆขนมจีน